ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้คงพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระเวสสันดร ตอนสองกุมาร ในตอนต้นปรากฏว่าตอนที่ชูชก จะขอเอาสองกุมารไปขาย แล้วก็จะมอบให้เป็นทาสของนางอมิตดาพรามณี รายงานกับพระเวสสันดรอย่างนั้นนะ ท่านถามพระเวสสันดรนั้นถามว่า ท่านน่ะจะมาขอเอาลูกทั้งสองเราไปทำไมกัน ชูชกก็บอกว่าจะเอาไปขาย แล้วก็ส่วนที่เหลืออย่างกันหาเนี่ยอย่างชาลีเนี่ยจะเอาไปขาย แล้วกันหาจะเป็นทาสรับใช้ของนางอมิตดาพรามณี ตอนมานั้นมาจบลงตอนนี้ว่าท่านสองกุมารได้สดับดังนั้นแล้วก็ตกใจมาก จึงได้พากันไปแอบหลังพระคันธกุฎี แล้วก็เดินหนีซอกซอนไปตามพงรก ด้วยกลัวว่าตาชูชกจะตามมาจับตัว จึงตกใจหัวใจสั่นรัวไม่อาจที่จะแอบอยู่หน้าที่ใดๆได้ จึงได้พากันวิ่งไปทางโน้นบ้างวิ่งไปทางนี้บ้างกลับไปกลับมา จนกระทั่งในที่สุดเมื่อถึงสระโปกขรณี แปลว่าความกลัวมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ไปมันจนที่สุดของชีวิต คิดว่าจะหนีให้พ้น เมื่อถึงสระโปกขรณีก็พากันลงไปแต่ว่าเวลาลง ท่านทั้งสองเป็นคนมีปัญญา เดินถอยหลังลงแสดงว่าคนเดินลงไม่มีมีแต่คนเดินขึ้นรอยมันลอยขึ้นนะถอยหลังลง ลงไปแล้วใบบัวปิดศีรษะ ซ่อนกายยืนอยู่ในกระแสชนคือในน้ำในสระน้ำในบัวนั่นเอง วันนั้นจบตรงนี้นะ เป็นนั้นเรื่องพระเวสสันดรแต่ฟังจริงๆไปแล้วขอลุ่มๆดอนๆนะ ขอขอบคุณท่านผู้เรียบเรียงหนังสือ ที่ให้เป็นหนังสือที่ยึดเอาเป็นหลักคือเป็นแนวแห่งการ ใช้อธิบายในเรื่องราวพระเวสสันดร แต่ว่าขอขอบใจท่านที่พยายามตัดทอนสิ่งที่ดีๆทิ้งไปเสีย นี่ถ้าบังเอิญไม่เคยเทศมาบ้างอะไรมาบ้างก็ยิ่งไปกันใหญ่ขาดหมด อะไรเป็นธรรมดาที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าพระศาสนาของตถาคต ที่จะสลายลงไปไม่ใช่ใครหรอกก็คือลูกของตถาคตนี่เอง เป็นผู้ทำลายก็ได้แก่อุบาสกอุบาสิกาและภิกษุภิกษุณี พระผู้ชายพระผู้หญิงสมณเณรสมณเณรีเณรผู้ชายเณรผู้หญิง อุบาสกอุบาสิกาคือสาวกผู้ชายสาวกผู้หญิง พวกนี้แหละที่เขาทำลาย ถ้าพวกนี้ไม่ทำลายคนอื่นเขาก็ไม่ทำลาย แต่พวกนี้ทำลายมัน จะมึงจะจึงจะสิ้นซาก เวลานี้ก็รู้สึกเอ้ายังไม่ทำลายจะตัดกิ่งตัดก้าน ตัดรากฝอยกล่นเข้าไปเยอะแยะแล้วดีไม่ดีเอาชาวบ้านเขาทำโน่น เขาได้ทิพยคุณญาณเขาได้มโนมยิทธิเขาได้ปัญญา แต่พระไม่ได้บอกว่าเอาท่านได้อย่างนั้นนะมันเป็นอุปาทานนะ แต่ทำอย่างนั้นนะมันเป็นอะไรโอภาสโอ้สวยเลย อุปาทานยังพอมีเขาถ้าบอกเป็นโอภาสนี่แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่รู้ภาษาอะไรเลย ยิ่งบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มี ก็เลยกลายเป็นสาวกของ คุณาชีวกไป ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรชื่อว่าเป็นเดรัจฉีปลอมเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา นี่เวลานี้ก็มีอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนา ใช้เวลาที่จะใส่บาตรทำบุญสืบประวัติเสียก่อนนะ นี่ไม่ได้หมายความอาตมาดีอาตมาถ้าไม่ชอบก็จะมาใส่บาตรที่วัดนี้เลย ก็หมดเรื่องกันไปก็เราว่ากันไปตามนี้พระพุทธเจ้าจะว่ามาแล้วก็ว่าไป ในเรื่องมันก็จริงขนาดพระผู้ใหญ่ ที่มีส่วนเข้าร่วมในมหาเถรสมาคมยังออกปากก็ต้องคิดแล้ว ความจริงพระเรานี่ถ้าจะปรับปรุงให้ดี ตามที่ท่านพระราชาคณะท่านหนึ่ง ที่เป็นสมาชิกในมหาเถรสมาคมท่านตรัสท่านพูดมาท่านปรารภนะ ท่านปรารภกับหนังสือพิมพ์ก็ต้องคิด ท่านบอกว่าจะปรับปรุงพระให้ดีนี่ไม่ต้องไปปรับปรุงที่ไหน ปรับปรุงส่วนใหญ่ที่มีความสำคัญในกรุงเทพให้ครบถ้วน ถ้าพระในกรุงเทพนี่ดีเสียแล้วที่อื่นมันก็ดีหมดแม้พูดอย่างนี้ชื่นใจ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเขาไม่ได้ลงว่าพระราชาคณะองค์นั้นชื่ออะไร องค์นี้ขอบูชาเป็นกรณีพิเศษ ท่านจะมียศชั้นไหนไม่สำคัญ สำคัญที่เพียงว่าท่านพูดจริงๆตรงความเป็นจริงก็ชื่อว่าท่านต้องทำจริงด้วย แต่พระองค์นี้ถ้าไม่ดีต้องไม่พูดแบบนั้น การที่กล้าพูดแบบนั้นหมายความพระองค์นี้ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญสุข ความจริงพระนี่สอนให้ชาวบ้านเขาละความรักในระหว่างเพศ เห็นโทษของความรักในระหว่างเพศ เห็นโทษของความโลภเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของความหลง พระก็ควรจะตัดสินใจปลงตัดมาเสียหมดไอ้ความรักในระหว่างเพศความโลภก็จงอย่ามีความโกรธก็จงอย่ามีความหลงก็จงอย่ามี ไม่ใช่ว่าเทศให้คนอื่นเขาทำดีแต่ว่าตัวทำเลว นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองพระที่ว่าเป็นปูชนียบุคคล ควรจะตัดอารมณ์โลกีวิสัยออกไปเสีย ตัดไม่ขาดก็ระงับมันระหว่างที่บวชอย่าให้มีหนึ่งอย่าสนใจในลาภสักการะอย่าจิตผูกพัน ได้มาทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ให้มันหมดไป สองลาภหมดไปไม่เสียใจ สามไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ สี่บังเอิญท่านให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่เมาในยศ ห้าไม่สะดุ้งสะเทือนในคำนินทา หกไม่ยิ้มแย้มไม่ดีใจไม่เกิดการสรรเสริญได้รับคำสรรเสริญ เจ็ดไม่หวั่นไหวเมื่อทุกข์เกิดขึ้นแปดไม่หลงละเลงสุขจนเกินไป อาการแปดประการนี้มันเมื่อเวลาเป็นพระต้องระงับมันโยนทิ้งไปเพราะว่ามันโลกเป็นโลกียธรรมคือธรรมประจำโลก ถ้าพระยังสนใจอยู่ในเหตุแปดประการนี้อาตมาคิดว่าไม่ควรไหว้ ไม่จำเป็นจะต้องไหว้เพราะว่าแต่งตัวเป็นพระแต่ว่าใจเป็นชาวบ้านมันจะเกิดประโยชน์อะไร แต่ไหว้คนเท่ากันนี่มันจะมีประโยชน์อะไรอันนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้ใครก็เตือนที ว่าพูดจวกพระหนักๆมีพระราชาคณะบางท่านไปพูดกับคนบางคน วันนี้ไปบอกให้เบาๆทีเถอะนะ องค์คนนั้นบอกเอาใครจะกล้าไปบอกแล้วก็ความจริงอาตมาก็ไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มาร ได้เวลาก็พักมานานแต่ตอนนี้มาเอาอีกแล้วไอ้ที่เอานี่ไม่ใช่อะไรมันชักจะเข้ามาถึงตัวอีกแล้ว เอาสะเงาะสะแงะทางโน้นทางนี้ดีไม่ดีออกเอากกอากาศลงหนังสือพิมพ์กัน ก็ไม่ได้หมายความด่าอาตมาหรอก แต่ว่ามันเป๋มันไปมันทำลายพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเทวดามีจริงโอ้ไม่มีไม่มี แหมใครบูชาเทวดาบูชาหมาดีกว่า นี่อย่างนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นพวกเดรัจฉีที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา ชาวบ้านเขาปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเขาได้ทิพยจักขุญาณกันบ้าง ได้มโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจบ้างได้ปัญญาสมาบัติบ้าง เอาไปโจมตีเขาเป็นอุปาทานบ้าง แล้วก็เป็นโอภาสบ้าง เป็นจิตหลงบ้าง หลักสูตรในพระพุทธศาสนามีทำไมไม่ศึกษา เราเป็นพระเราต้องทำให้ได้ก่อนชาวบ้านเขา ไม่ใช่ไปพูดให้ชาวบ้านเขามานั่งยิ้มนั่งเยาะมาขายขี้หน้าชาวบ้าน มันเสียดายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่สามารถก็เอาผ้ากาสาวพัดออกไปได้ที่จะมาอยู่ในเขตพุทธศาสนาทำไม เอาว่ากันไปเราเว้นกันมานานแล้วก็มาจวกกันหนักอีกทีมันก็ดีเหมือนกันคราวนี้ไม่ไว้หน้าใครละ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระศาสนาไม่ได้มีมาไว้ให้พวกนี้มาเที่ยวหากินกันเนี่ย เอาผ้ากาสาวพัดมาห่มทำท่าฉันเป็นผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ เอาศาสนาเป็นเครื่องหากินกันเขาเรียกว่าอุปสมชีวิกา แล้วก็ชูงวงและยกคอเหมือนกับกิ้งก่าได้ทอง ฉันมียศชั้นนั้นฉันมียศชั้นนี้ไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์มันเป็นโลกียธรรม มันธรรมของชาวโลกเขาจะชูคอชูงวงไปเลย ไม่ได้เกิดประโยชน์เวลานี้แต่คนเขาไม่ได้บูชายศเนี่ยคนเขาบูชาความดีกันรู้ตัวกันไว้ซะบ้าง จะลืมในเวลานี้เท่าที่ทราบมานะไม่ใช่อาตมาสอนนะคนอื่นเขาสอน เขาที่ได้ทิพยจักขุญาณมโนยิธิก็เป็นแสนแสนคนลูกเล็กเด็กแดงเขาได้นะขายขี้หน้าเขามั่งนะพระนะ จะไปนั่งก้มหัวดูเมายศถาบรรดาศักดิ์กันมากเกินไปอย่าทะนงเกินไปได้รับการสรรเสริญเยินยอ เวลานี้ชาวบ้านเขานั่งหัวเราะเยาะนำมองดูเขาบ้าง มันหัวโล้นห่มเหลืองเหมือนกันนะเขาจะหาว่าเหี้ยเหมือนกัน คุยกันต่อไปเป็นว่าตอนนั้นเมื่อท่านสองกุมารหนีไปซุกซ่อน ในสาโกกรณี ฝ่ายชูชกไม่เห็นสองกุมาร จึงได้เอะอะขึ้นว่าต่อว่าพระเวสสันดรว่าดูเถอะท่านพระเวสสันดร พระองค์ได้ทรงประทานสองกุมารให้แล้ว แต่ขั้นพอกระหม่อมฉันทูลว่าจะพาเอาไปหาพระอัยกาเอา พอ ขั้นเมื่อ พอกระหม่อมฉันทูลว่า ถ้าจะพาไปหาพระอัยกาที่กรุงพระเชกุดร แต่ก็จะพา ไม่จะไม่ยอมพานะจะไม่ยอมพาไปหาพระอัยกาที่กรุงเชกุดร แต่ว่าจะพาไปนางพรามณีคืออมิตดาใช้เป็นทาสหนึ่ง แล้วก็จะเอาไปขายสักหนึ่ง เพราะเด็กผู้ชายไปไว้ไม่ได้หรอกเมียฉันมันสาวเมียฉันมันสวย ดีไม่ดีเพราะนี่โตขึ้นมาเป็นหนุ่ม ฉันเผลอที่จะว่าเมียฉันก็ให้ จะเป็นชู้กับเมียฉันฉันก็แย่ดิไม่ได้ลูกผู้ชายต้องขาย แต่ลูกผู้หญิงก็จะให้เป็นคนรับใช้ของนางมิตรดา ดีไม่ดีถ้าเธอโตเป็นสาวขึ้นมาหน้าตากระจุงจิ๋มน่ารัก ก็จะได้ใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่นไปด้วย ช่วยกันให้เกิดมีความสุข พอพูดเท่านี้ก็กลับทำสัญญาบุยบุยใบใบ ให้บรรดาสองกุมารพากันหนีไป แล้วก็กลับทำเป็นนั่งนิ่ง ทำไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้นี่เขาก็ว่านี่ดูเถอะเจ้าข้าเอ๋ย บรรดามนุษย์โลกในนี้ใครจะเห็นนะ นี่เห็นจะไม่มีใครจะขี้ปดมดเท็จเหมือนพระเวสสันดรอีกแล้วมัน แม้แต่เรื่องนี้เป็นจริงๆนะอาตมาไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ถ้าคนมาขออาตมาแล้วมันต่อว่าแบบนี้ก็สนใจ น่าสนใจว่าเราจะเป็นพระเวสสันดรนะจะเป็นพระเวสสันลุ่มกันแน่แต่ต้องลุ่มแน่ หมายความไม่ใครก็ใครลงหลุมไม่ข้างมันแน่ ให้แล้วนี่ยังเนรคุณเราไม่ให้สักก็ได้ เอะอะโวยวายแบบนี้ดีไม่ดีก็จัดการตามระเบียบ นี่พูดกันอย่างคน สันดานมีกิเลส มันก็ยังมีอยู่นี่ ในเมื่อกิเลสมันยังมีอยู่ก็ใช้กิเลสมันเป็นประโยชน์ซะบ้าง เป็นนั้นว่าพระเวสสันดรจึงได้กล่าวว่าพ่อพราหมณ์ อย่าวุ่นวายไปเลยนะเอาเถอะเราจะนำสองกุมารคือลูกรักมามอบให้ ท่านจัดแล้วก็ทรงเสด็จตามไปที่หลังบรรณศาลา ดูรอยเท้าเรื่อยๆไปจนถึงสระโปกรณี เห็นมีตรอยขึ้นก็ทรงทราบได้ทันทีว่าสองกุมารลงไปซ่อนอยู่ในน้ำจึงได้ตรัสเรียกว่าพ่อชาลีของพ่อเอ๋ย ใหญ่เจ้านิ่งเฉยอยู่เล่าลูกรักจงขึ้นมาหาจงช่วยพ่อได้บำเพ็ญทานบารมีตามที่พ่อประสงค์ไว้ ทั้งสองเจ้า จงเป็นเหมือนกับหนึ่งนาวา ที่จะพาพ่อข้ามมหาสมุทรให้ไปถึงฝั่ง สมความปรารถนาคือบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ว่าตอนนี้มันต้องว่าร้องแหล่โลสำเภาเลยนะ แต่ใครอยากจะฟังก็ฟังได้นะแล้วไปขอท่านที่ว่าได้ฟังอาตมาว่าไม่เป็น จะฟังแหล่โลสำเภามาอะไรก็ฟังได้ตามอัธยาศัยแต่ไปหาคนที่เขาร้องได้ก็แล้วกัน เป็นนั้นว่าเมื่อพระชาลีกับกัณหาได้สดับอย่างนั้น ก็ทรงตัดสินพระทัย มั่นใจว่าเอาเถอะ เมื่อเป็นความปรารถนาของพ่อเราเป็นลูก ตาพราหมณ์เท่านี้จะดีจะร้ายอย่างไรก็ตาม ก็จงเอาไปตามความปรารถนาเถิด เราจะเสียสละบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่พระราชบิดาณบัดนี้ แล้วพระชาลีก็โผล่พระเศียรแหวกน้ำขึ้นมา คลานเข้าไปหมอบแทบเท้าพระบาทของพระบิดาแล้วก็ทรงกันแสง ร้องไห้นะน่าสงสาร พระเวสสันดรมาทรงเห็นพระชาลีแต่ไม่เห็นกัณหาจึงถามว่า พ่อชาลี แม่กัณหาน้องของเจ้าไปไหน พระชาลีก็ตรัสทูลว่าข้าแต่พระราชบิดาผู้บังเกิดเกล้า ธรรมดาสัตว์เมื่อเห็นภัยพิบัติจะพึงมีมาก็ต้องพยายามรักษาตัว นี่แหละยิ่งกว่าสิ่งใดหมดพระเจ้าค่ะ ท่านตอบแบบนักปราชญ์ สำหรับพระเวสสันดรจึงดำริว่าเช่นลอยลูกทั้งสองจะทำกติกาสัญญาแนะนัดกัน จึงได้ตรัสเรียกว่ากัณหาลูกรักของพ่อ ลูกจงมาหาพ่อเถิด ขอลูกกัณหาลูกรักลูกจนเป็นนาวาใหญ่ สามารถจะนำพ่อไปข้ามมหาสมุทร ถึงที่สุดของกระแสน้ำให้ถึงฝั่งคืออมตะมหาปรินิพพาน ได้แก่บรรลุพระโพธิญาณที่พ่อปรารถนาเถิดลูกรัก เมื่อทรงตรัสดังนี้แล้วก็ปรากฏว่านางกัณหาพระนาง ก็พระกัณหาราชกุมารีก็เสด็จขึ้นมาซบตัวแทบพระบาทของบิดา หลั่งน้ำตาลงหลังพระบาทโอ้โหจนเปียกชุ่ม สำหรับพระเวสสันดรก็มีพระทัยแทบจะแตกสลายโอ้เรื่องลูกสายเลือดเนื้อสายเลือดสายเนื้อนี่นะ เอื้อมพระหัตถ์ไปลูบหลังกุมารทั้งสอง แล้วก็ทรงประคองให้ลุกขึ้นแล้วจึงได้ทรงตรัสว่า ลูกรัก เจ้าไม่รู้หรือว่าพ่อปรารถนาบำเพ็ญบารมี ให้ถึงที่สุด ซึ่งจะไม่มีใครในโลกนี้แล้วที่จะทำได้นั่นก็คือพระโพธิญาณ แล้วก็ทรงตีราคาค่าตัวของสองกุมารว่า ถ้าเจ้าอยากจะเป็นไทย ไม่เป็นทาสก็ต้องไถ่ตัวด้วยทองคำพันแท่ง ส่วนเจ้านั้นเป็นหญิงนะนี่พวกนี้ชาลีนะ ชาลีนี่ใครจะไปจะถ่ายตัวได้ต่อเมื่อต้องจ่ายเงินทองคำพันแท่ง แท่งเล็กหรือแท่งใหญ่ก็ไม่รู้ แท่งนะแต่ไม่ใช่ท่อน พันแท่งแก่ชูชกสำหรับเจ้ากัณหาหญิงมีค่ามาก จะต้องถ่ายตัวด้วยจำนวนทาสหญิง นะ ทาสชายและก็ทาสหญิง ช้างม้าโค อย่างละ100ตัว ทาสหญิง100คนทาสชาย100คน ช้าง100ม้า100โค100พร้อมกับทองคำอีก100แท่ง เมื่อทรงตีราคาลูกแล้วแล้วตรัสว่าตัดแล้วนะ จึงราชกุมารนั้นสองมายังพระกุฎี ตรัสเรียกชูชกมาว่าพราหมณ์เอ๋ย เชิญมาทางนี้พระองค์ก็ทรงหยิบพระเต้าทองนะ พระเต้าเขาเขียนอุทกแหมชอบไอ้สัตว์ภาษาบาลีนะชอบกันจริงๆพระเต้าน้ำมาพร้อมกับตั้งนิทานตั้งจิตมั่น ต่อพระสัพพัญญุตญาณแล้วก็หลั่งลงในมือพราหมณ์นี่เป็นแบบของพราหมณ์ก็ให้กันเขาต้อง ที่เราทำเป็นตรวจน้ำแต่ความจริงมันไม่จำเป็นนี่พราหมณ์เขาใช้กันเอาน้ำรดลงไปในมือพราหมณ์แสดงถึงการให้ เป็นนะว่าแสดงว่าเวลานี้เราได้มอบสงกุมารทั้งสองนี้เป็นคนเจ้าแล้ว ตอนนี้ตาชูชกแกก็ดีใจ หันเข้าไปในป่า ทำไม พอได้รับสองกุมารแล้วแทนที่จะประคับประคองนั้นดูไอ้เฒ่า แกหันเข้าไปในป่าปากกัดเท้าวันลากลงมาแน่ดูที่แม่ ลากลงมาแล้วก็ผูกประหัตซ้ายขวาของสองกุมารด้วยกัน ถือปลายเถาวัลย์แล้วก็ลงไม่เร็ว เอาเลย จับ ปลายเถาวัลย์มัดมือทั้งสองจับปลายไม่เลี้ยวหดควับควับควับก็ให้ ต้องคิดต้องคิด แล้วก็ฉุดกระชากลากไปเสียงไม่เรียวดังขวาบเฟียบ เนื้อของสองกุมารก็แตกเป็นโลหิตไหล ไหลเป็นทาง พอแกเคี่ยนองค์น้ององค์พี่ก็เอาหลังเข้ามารับไว้ พอเคี่ยนองค์พี่เอาน้องก็เอาหลังมารับไว้ยิ่งทำให้ตาแกเดือดดาลจัดใหญ่เป็นการใหญ่ ดึงไปแล้วก็เคี่ยนไปในหนทางที่ไม่ราบเรียบ แกเหยียบก้อนหินพลาดหกขมำเขมรลงไปเถาวัลย์หลุดมือสองกุมารก็วิ่งกลับมาหมอบที่แทบเท้าพระบิดา ตัวสั่นไปทั้งองค์ไม่ตอนนี้พระเวสสันดรขันจะแตกทำมัง สองกุมารพากันกราบทูลพระราชบิดาว่าข้าแต่พระราชบิดาขออย่าเพิ่งประทาน ลูกให้ไปก่อนรอจนกว่า จะพบพระมารดาซึ่งได้กลับมาในเวลาเย็นเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อลูกและแม่และมารดาได้เห็นกันแล้วจึงค่อยประทานไปเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระบิดาอีตาพราหมณ์คนนี้มันแสนยากเหี้ยมโหด สารูปก็เต็มไปด้วยบุรุษโทษ18ประการ ไอ้บุรุษโทษ18ประการในหมายความลักษณะแบบนี้ถ้ามันมีอยู่กับบุคคลใด ขอบรรดาประท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจำไว้สินะ ถ้ามันมีอยู่กับคนใดคนนั้นนะคบไม่ได้เขาเรียกบุรุษโทษคือคนประเภทนี้ไม่มีคุณมีแต่โทษอย่างเดียว ท่านว่าบุรุษโทษ18ประการก็คือ1เท้าทั้งสองข้างของแกโค้งแล้วก็คด ไม่เหมือนเท้าคนธรรมดา2เล็บทั้งหมดดำเป็นหนองเน่า ไม่ใช่เล็บดำไม่เฉยมันเป็นหนองเน่าดำข้างใน3น่องทู่ ยู่ขึ้นยานลง เป็นกระติกห้อยแหม ไม่น่าดูเลย แล้วก็4ฝีปากบนหุบห้อย หุ้มที่ปากล่างอ๋อ มันคล้ายกับปากนก5น้ำลายไหลเป็นยางยืดทั้งสองแก้ม6เขี้ยวนะงอกแยกแย้มฟันปากมันก็ฟันหมูพ้นปากนะ เขี้ยวงอกแยกแย้มออกมาพ้นปากมันก็ฟันหมู7จมูกฟุบ ยุบยู่ดูหน้าชัง 8ท้องพลุยเป็นกระเปาะ ตั้งดังหม้อใหญ่ 9สันหลังไหล่ค้อมคดโกงหัก 10ตาถลนลึกทรลักษ์ ขึ้นข้างเล็กนะ ข้างหนึ่งเล็กอีกข้างหนึ่งก็ใหญ่ไม่เท่ากัน 11หนวดเครา ดังทองแดงดูน่ากลัวนี่หนวดแดงแต่ไอ้เคราโจรเคราแดงนี่เขาไม่ครบไอ้หนวดแดง 12ผลเหลืองสลัวสลัวเหมือนสีลาน ผมจะปนเป็นผมแดงก็ไม่แดงมันก็เหลืองสลัวสลัวเมื่อสีใบลาน แล้วก็ที่3ตามตัวสครานไปด้วยเส้นเอ็นนูนระเกะละกะ 14มีต่อมแมลงวัน ตกกระ เหมือนกับโรยงาโอ้โหไม่มีดีเลยนะ และก็15ตาเหลือกเหล่เหลืองเหมือนตาแมว16คอก็ดีหลังก็ดีและเอวก็ดีและคล้องคดไปคดมา17เท้าทั้งสอง โกงกลางเกะกะขาเกนะมันขาเก และก็18ขนหยาบแข็งมันก็หนังหมูโอ้โหนี่จำให้ดีนะบรรดาท่านผู้ฟัง จำลักษณะนี้ดีจำแล้วก็จดไว้ว่าเจอไอ้คนลักษณะแบบนี้เขาอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าลักษณะบุรุษโทษ18อย่าง ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งก็คบไม่ได้อยู่แล้ว นี่แกมีครบ18อย่างเลยแสดงว่าคบไม่ได้จริงๆเป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงต่อกันไปอีกหน่อยเวลามันใกล้จะหมดวันนี้ฟุ้งมากไปนิด ลักษณะอย่างนี้ผิดมนุษย์ธรรมดานะท่านกันหาชาลีกราบทูล ว่าพระราชบิดาเจ้าข้าลักษณะอย่างนี้มันผิดธรรมดา น่าจะเป็นยักษ์มากกว่า พระบิดาไม่ทรงสงสารลูกหรือพระเจ้าค่ะ จึงได้ทรงนิ่งเฉยไม่นำพาปล่อยให้มันมาเคี่ยนเตียตามชอบใจถึงจะอย่างไรก็ดีก็ขอโอกาส ให้ลูกทั้งสองได้พบพระมารดาก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้พระเวสสันดรนั้นน้ำตาตกใน ความรักความสงสารลูกแต่ทว่าท่านทั้งหลาย ตัดใจเพื่อพระโพธิญาณก็ต้องว่าไปตอนหนึ่ง เมื่อพระเวสสันดรนั่งนิ่งอั้นตันพระทัยนะ นิ่งนี่ไม่ใช่ใจดำนะสงสารลูกพูดไม่ออก พระราชารีนี่คร่ำครวญต่อไปว่าตาเฒ่าแก่เคี่ยนตีลูกนี้ไม่เดือดร้อน กระหม่อมฉันเป็นชายย่อมทนได้เป็นธรรมดา แต่ว่าทุกที่พระน้องกันหากับพระมารดาจะไม่ได้พบกันนี่สิร้ายนัก พระมารดาจะทนมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ตั้งแต่เสด็จกลับมาพอไม่เห็นหน้าลูกรัก ก็คงจะเศร้าโศกเสียใจสุดที่จะพรรณนา ข้าแต่พระราชบิดา เช่นไหนพระองค์จึงได้ทรงตัดได้ไม่รู้สึกเสียดายบ้างเลย ก็เวลานั้นพอดี ตาชูชกแกว่าวิ่งมาถึงแกเข้ามาดึงฉุดคร่า เอาออกไปอีก พระชาลีจึงร้องสั่งพระบิดาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ได้โปรดบอกพระมารดาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอให้ ทรงดูตุ๊กตาช้างม้าและโคแทนลูกไปก่อน จะช่วยผ่อนคลายความเศร้าโศกลงไปได้แน่ แต่ได้ว่าเมื่อไรเล่าจึงจะได้พบกันระหว่างลูกกับแม่อีก บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านพรรณนา และก็น่าสงสาร แต่มาดูเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันหมดเสียพอดีอีกแล้ว วันนี้ก็ต้องขอระงับไว้แต่เพียงเท่านี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒน มงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้สดับทุกท่านสวัสดี